ซ่อมไมค์ครับเพื่อนๆ ลูกค้าบอกว่าใช้งาน ไม่ได้อะไรเงี้ยนะ ใช้งานไม่ได้ก็คือคงไม่ดังไม่อะไรพวกนั้นนะครับ หม้อแปลงก็ โอ้โห สายก็มีนะครับทั้งเซ็ตนะครับ สายกาดอะไรก็มีไม่ได้ใช้นานละมั้งครับเดี๋ยวเขาคงจะต้องมาดูครับไม่ดังหรือว่าเป็นเพราะอะไรนะครับเพื่อนครับ การซ่อมอุปกรณ์ประเภทแบบนี้เนี่ยมันก็ประกอบไปหมดทุกอย่างเลยเพื่อนนะ พวกไมค์พวกตัวไมค์ receive อะไรพวกนี้นะรวมไปถึงไอ้หม้อแปลงเนี่ยทำไมมันกลึกกลักกลุกกลุกแบบนี้ก็ต้องลองโอ้โหให้มันแน่นหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ มันไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยไอ้ซ่อมพวกนี้ มันประกอบกันไปหลายชิ้นหลายอย่าง ถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งไปเวลาเอามาซ่อมมันไม่สมบูรณ์นะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าไมค์เสียหนึ่งตัวตัวอีกตัวก็ต้องเอามาด้วยเพราะจะได้ลองทดสอบด้วยเผื่อบางครั้งบางทีไมค์หนึ่งเสียอย่างเงี้ยไมค์สองไม่เอามาอย่างเงี้ยซ่อมไปซ่อมมาไมค์สองดับไปด้วยเนี่ยก็ไม่รู้นะครับ เพราะอย่างนั้นแล้วก็คือการซ่อมพวกนี้เอามาหมดทั้งเซตเขานั่นแหละพวกแจ็คพวกอะไรมาหมดเลยนี่อย่างเช่นตัวนี้แตกนี่ถ้าถ้าเป็นแตกแบบนี้ก็คงจะต้องติดกาวด้วยอะไรด้วยเนี่ยนี่เห็นไหมโอ้โหน่าจะหลุดนะครับหลุดหล่นอะไรพวกนี้เนี่ยแตกงี้นะ ก็การซ่อมพวกนี้ก็สามารถทำได้ นะครับในกรณีแตกแบบนี้ก็จะไม่ไม่ใช่ว่าจะติดกาวเข้าตรงนี้ก็คงจะต้องมาซ่อมในส่วนนี้ก่อนนะครับเพื่อนนะ เนี่ยไอจุดที่หักเนี่ยครับ เนี่ยดูนะ ก็คือการติดกาวตัวนี้ติดเข้าไปอย่างนี้ก่อนซ่อมตัวนี้เอากาวมาติดตัวนี้เอาให้แน่นพอแน่นแล้วก็ค่อยประกอบเข้าไปแล้วหมุนน็อตอีกทีหนึ่งถ้าจะมาติดตรงนี้ก็คงจะไม่ไม่ดีมากนะครับเผื่อแกะซ่อมคราวหน้าก็จะได้ซ่อมได้อะไรเงี้ยนะ แต่ว่าเนี่ยก็นี่แหละครับจะทำแบบนี้นะเวลาผมซ่อมนะ จะพยายามหลีกเลี่ยงการติดกาวเข้าไปตรงนี้แล้วก็ ประกอบเข้าไปอย่างนั้นก็ คราวหน้ามันแกะมันแกะยากนะครับนี่ก็จะซ่อมขาอะไรพวกนี้เอากาวติดอันตัวนี้ก็โอเคแล้วทีนี้เอาทำให้แน่น ก็ผ่านหม้อแปลงตัวนี้เป็นระบบเนี่ย เอ ซี นะเพื่อนหม้อแปลงไฟเป็นไฟ เอ ซี นะเนี่ยเพราะว่าไม่มีวงจรไดโอดไม่มี C ไม่มีวงจรก็เรียกว่าไม่มีวงจร rectify แล้วก็ไม่มีไดโอดอะไรเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วปลายสายนี้จะเป็น เอ ซี นะตัวนี้ผ่านนะครับเดี๋ยวซ่อมตัวนี้ก่อนผ่านแล้ว การใช้งานไม่ได้นะเพื่อนพวกไมค์พวกนี้ก็เนี่ยเปิดไม่ติด การเปิดไม่ติดหมุนตัวนี้ออกมาเนี่ยบางทีหมุนยากมากตัวนี้ก็หมุนยากมากต้องหมุนสองคนเลยนะตัวหนึ่ง คนหนึ่งจับนี่คนหนึ่งจับนี่หมุนโอ้โหสุดยอดมาตรฐานเออไมค์ไมค์ตัวนี้ก็ไม่มีล็อกตรงนี้ด้วยนะ แต่ตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะเนี่ยเห็นไหมโอ้โหตัวนี้หายเลยล็อกหายนะครับ ล็อกเสดิร์ดหายเลย แล้วตัวนี้ก็โอ้โหนะครับมันจะมีพลาสติกอยู่ตรงนี้นะครับเป็นยางๆอะไรขึ้นมานะมันจะส่ง ส่งแสงนี่ออกมาจากนี่เดี๋ยวนี้ก็คงอยู่ข้างในนะครับกระกระกระอยู่เนี่ยตัวนี้ก็ติดกาวแล้วเรียบร้อยไม่กระกระแล้วแล้วหมุนตัวนี้ออกแล้วก็ติดกาวหัวไม้จะไม่ได้แคลก โอ้โหนะครับนี่เปิดไม่ติดนะเดี๋ยวดูต้องพวกล้างสวิตช์อะไรพวกนั้นนะนะ มันเป็นอย่างนั้นล่ะอืมในการซ่อมไมค์พวกนี้นะเพื่อน สุดยอดมากมันยากตรงการหมุนตัวนี้ออกนะเพื่อน อ่าถ้าเพื่อนคนใดใช้พวกไมค์พวกนี้ก็เอาหมุนหมุนตัวนี้ออกด้วยแล้วก็บางทีมันต้องฉีดน้ำยาไปด้วยเพราะว่าระยะเวลาผ่านไป นานหน่อยเนี่ยมันตัวนี้มันจะขึ้นตะกันขึ้นสนิมอะไรพวกนี้หมุนไม่ออกลำบากจริงๆนั่นเพื่อนนะ คักหลายครับ นี่ก็ดำการแล้วครับแกะออกมาก็เห็นแบบนี้ในข้างใน แต่ทีนี้วงจรตัวนี้ก็ไม่ทำงานในส่วนของ converter นะครับ ไมค์ตัวนี้ก็ แน่นอนอยู่แล้วมันไม่ได้ใช้งานในส่วนของแบตสามโวลต์ตัวนี้โดยตรงนะครับไปเลี้ยงวงจร ไมค์ตัวนี้จะทำงานก็กรณีที่ว่า ไฟสามโวลต์ตัวนี้จะมาเข้าสู่กระบวนการ converter เพิ่มไฟขึ้นเป็นไฟห้าโวลต์ส่งมาเลี้ยงอุปกรณ์พวกนี้ได้ ฉลาดนะเนี่ยนะครับ converter ก็อยู่นี่ นะครับ เห็นไหมนะครับ โอ้โห converter ไม่ทำงานนะ ไฟออกสามโวลต์เท่าเดิมในส่วนของ converter เพื่อนดูด้วยถ้าจะซ่อมซ่อมไมค์แบบนี้ตัวนี้นะครับ โอ้โห นะครับไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยต้องส่องอย่างดีเลยแต่มันก็คงไม่มีอะไรมากในส่วนมากก็จะทรานซิสเตอร์ตัวนี้เสียนะเดี๋ยวนี้มีไฟออกมาสามโวลต์นะ ถ้า converter แล้วจะต้องห้านะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการ <laughs> เป็นภาคส่งไมค์ลอย ต้มกันอีกต่างหากเอ้ยนี่ อะไรดูนี่ความต้มอะ โอ้โหห้าร้อยหกสิบจุดเก้า โอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> อันน่ะ อันน่ะอันน่ะเออเนี่ย ว่ากันไปนั่นเพื่อนย่านอยู่อยู่ยังไงน่ะวีคักๆนะหรือสายอากาศก็รู้นะที่แรกมันเป็นทะแม่งทะแม่งอยู่ใช่ไหมเป็นเสาแข็งๆใช่ไหมสายอากาศแข็งๆอะไรพวกนั้น แค่นี้ก็เอานะเนี่ย อืม เอาผมก็คงจะต้องดำเนินการซ่อมต่อไปเพื่อนก็เห็นแล้วข้างในก็เป็นแบบนี้ ตอนนี้เปิดขึ้นมา converter ไม่ทำงานนะดูจุดนี้แหละนะครับ ก็จะเป็นไมค์ลอยให้เราได้เห็นกัน ตัวนี้ก็คือพลาสติก นะครับ การเสียก็เสียได้ทั้งตัวไมค์ เสียได้ทั้งตัว receive นะครับไมค์ลอยนะส่วนมากก็ ช่างก็ไม่ค่อยอยากซ่อมไอ้พวกไมค์ลอยนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันเกี่ยวกับงานความถี่นะเกี่ยวกับภาคส่งวิทยุภาครับวิทยุนะครับ ถ้าซ่อมในส่วนของวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้ก็แน่นอนอยู่แล้วซ่อมไมค์ได้ ผมก็ซ่อมได้นะในกรณีนี้นะแต่ว่าอย่าไปรื้อมานะครับรื้อมาแล้วไม่ไหว โอ้โหบางครั้งบางอันรื้อมาแล้วไปทำอะไรมาก็ไม่รู้เอาไฟมาคีบการทำงานผิดพลาดเยอะแยะ ว่ากันไปครับเพื่อนหนัก ตอนนี้ก็ทำความสะอาดดีๆหน่อย เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำความสะอาดดีๆหน่อยก็คงจะใช้งานได้นะ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็ เหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆทรานซิสเตอร์ตัวนี้ใช้เบอร์เก้าศูนย์หนึ่งสี่แทนนะครับนะ เบอร์เขาจะเป็นเบอร์สองศูนย์ศูนย์หนึ่งอะไรเนี่ยครับ ผมใช้เบอร์เก้าศูนย์หนึ่งสี่แทนนะครับตัวนี้ ไอ ซี ตัวนี้ทำหน้าที่ควบคุมระดับเสียงนะครับให้อยู่ในระดับเสียงที่พอเหมาะ เราจะกระแทกเสียงใส่ตัวนี้บีบลง เรา ใช้เสียงดังเบาลงตัวนี้ยกขึ้นนะครับเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับตัวนี้นะในตัวนะครับ พวกนี้ก็คือสร้างความถี่ด้วยคริสตัลนะครับแล้วก็ขยายสัญญาณให้แรงขึ้นนะครับพวกนี้รับไฟห้าโวลต์นะครับจากในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไฟเข้ามาสามโวลต์นะครับเปิดสวิตช์ปุ๊บตัวนี้ทำหน้าที่ converter เป็นไฟห้าโวลต์มาเลี้ยงวงจรนะครับเพื่อนๆก็เป็นแบบนั้นนะครับเพื่อนในส่วนของรายละเอียดลึกๆลงไปก็คงจะต้องเพื่อนๆลองพิจารณานะครับถ้าหากว่าได้ซ่อมนะครับ ในส่วนของไมค์ลอยนี่เพื่อนๆไม่ค่อยชอบดูสักเท่าไหร่นักนะครับ คนกำลังศึกษาเกี่ยวกับไมค์ลอยตัวนี้ค่อนข้างน้อยนะครับเพื่อนๆ ก็เลยท่านเพื่อนสนใจจริงๆก็มีคลิปเกี่ยวกับไมค์ลอยหลายหลายคลิปอยู่นะเพื่อนนะก็เอาเป็นว่าการทำงานก็ประมาณนี้ ในส่วนของเวลาที่ผมจะอธิบายตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเร่งด่วนหน่อยเพราะว่าลูกค้า ด่วนอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัว receive ต่อไปนะครับในส่วนนี้ก็ผมทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนนี้ใช้เก้าศูนย์หนึ่งสี่แทนได้เลยนะครับเพื่อนๆและนี่ก็คือด้านในของเจ้าตัวภาครับนะครับเพื่อนๆเพื่อนจะเห็น ไอ ซี ภาครับนะครับตัวนี้เบอร์ ซี ดี สองศูนย์ศูนย์สาม ซี พี เนี่ยครับ ตัวนี้คือภาครับวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับเพื่อนๆการทำงานเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ ควบคุมการรับคลื่นความถี่ด้วยแร่บังคับความถี่นี่นะครับ สองร้อยสามสิบสองจุดหนึ่ง นะครับ อีกด้านก็จะเป็นตัวนี้ครับ <coughs> นะครับเห็นไหมครับ ถ้าหากตัวนี้ไม่ผลิตความถี่หรือผลิตความถี่ไปไม่ได้นะครับก็จะไม่สามารถที่จะรับสัญญาณได้เช่นเดียวกัน แล้วทีนี้มันก็จะส่งผลว่าไมค์ก็รับไม่ได้ไม่เห็นกัน ตัวไมค์แล้วก็ตัวเครื่องรับก็จะไม่เห็นกันนะครับเพื่อนไม่สามารถที่จะหาแร่บังคับความถี่ตัวนี้สุ่มสี่สุ่มแปดมาใส่ได้นะครับไม่มีทางเป็นไปได้นะครับเพราะว่ามันต้องได้ค่าเดิมนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนทั้งความถี่ทั้งภาค ตัวส่งแล้วก็ตัวไมค์นะครับเพื่อนๆต้อง ต้องหาที่มันเป็นเลขแบบนี้นะครับนะมันไม่มาเป็นคู่นะครับเพื่อนครับแต่หายากอยู่ครับพวกแร่บังคับความถี่ตัวนี้ย่าน V นะเพื่อนนะ แต่ว่าตัวนี้เราโอ้โหรู้สึกว่าอือหืออะไรวะเนี่ย นะครับห้าร้อยกว่านุ่นอ่านะครับเนี่ยจริงๆแล้วก็ตัวนี้นะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะเพื่อนครับมันมีแบบนี้ล่ะนะครับเพื่อนๆตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้ไม่เสียนะครับภาครับไม่เสียนะครับเสียที่ตัวไมค์นะครับมันเปิดไม่ติดไฟไม่ converter นะเพื่อนนะ ทดสอบทดสอบ ทดสอบใช้งานได้นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบสองสามสี่ห้าทดสอบทดสอบ ใช้เรื่องทาดำเนินการซ่อมใหม่สองตัวนี้เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับนะ อะยังไงก็ เพื่อนๆก็ชมเล่นๆไปนะครับ เพราะว่ากว่าจะเจอรุ่นเดียวกันกว่าจะอะไรพวกนี้ก็คงจะ นี่อยู่นะครับในส่วนของไมค์ลอยเพราะว่าจำนวนของ ไมค์ลอยก็อาจจะไม่ได้มากมายเหมือนกับ พวกลำโพงบลูทูธเครื่องเสียงอะไรพวกนั้นนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาคงต้องจากไปครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ